ต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ แปด นะคะ วันนี้เราหยิบยกหัวข้อของท่าน Napoleon Hill กับ สิบเจ็ด หัวข้อในการที่จะนะคะสร้างความสำเร็จในชีวิตนะ ถือว่านะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า Napoleon Hill's Key to Success uh, the seventeen of นะฮะ the seventeen Principle of Personal Achievement นะคะชื่อค่อนข้างยาวนิดหนึ่ง แต่ว่า อี พี ที่ แปด นะคะมาก็ตอนตีสองสามสิบสามนาทีจักรวาลขานรับนะคะเอ่อมีในเรื่องราวสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ต่อเมื่อวานเราเรียนรู้เรื่องทัศนคติ และความคิดในเชิงที่ นะเราต้องตัดสินใจและเลือก เพราะไม่ว่าจะคิดในเชิงไหนล้วนดึงดูดในสิ่งที่ตรงกับความคิดเราเข้ามาอย่างถาโถมนะคะคิดเรื่องดีเรื่องดีๆนะคะเรียงรายเข้ามาคิดเรื่องไม่ดีนะคะคุณก็ได้รับนะคะตามความคิดของคุณนี่คือกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะดังนั้นน่ะนะคะมันยุติธรรมตั้งแต่กระบวนการความคิดแล้วนะคะอ้าว อี พี ที่แปดนะคะใช้เรื่องของคำว่าการกระตือรือร้นนะคะการกระตือร้นคือการที่มีศรัทธาหรือความปรารถนาอันแรงกล้าที่ออกมาจากภายในนะและสามารถแสดงออกนะคะผ่านน้ำเสียงสีหน้าท่าทางและอารมณ์ได้คือทั้งหมดที่แสดงออกมาทั้งหมดมันมาจากโลกภายในทั้งหมดที่เรียกว่านะคะมันเป็นเรื่องราวที่ภายในสะท้อนภายนอกสิ่งใดที่อยู่ภายในนะมันก็สะท้อนออกมาสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคล้ายๆกระจกเงานะคล้ายกับกระจกเงาเหมือนที่เรานะคะอยากเห็นหน้าเรานะเราก็จะไปยืนที่กระจกแล้วก็จ้องมองนะคะเอียงซ้ายเอียงขวานะคะแล้วพิจารณาแต่งหน้าแต่งตาแบบไหนอันนี้คือนะคะกระจกเงาก็เหมือนกับนะคะตัวสะท้อนให้เห็นกับตัวตัวเราที่อยู่หน้ากระจกเนาะส่วนในเรื่องเรานะคะสรีระร่างกายผิวพรรณนะคะแล้วสุขภาพอะไรทั้งหมดมันก็สะท้อนมาจากโลกภายในของเราล้วนๆทีนี้หัวข้อนี้มันเกี่ยวกับการกระตือรือร้นการกระตือร้นก็คือมันจะอยู่ตรงข้ามกับความขี้เกียจความเฉื่อยชาการแบบว่าดินพอกหางหมูนะคะมีอะไรก็ไม่ทำไม่สาสางให้หมดแต่ความกระตือร้นมันจะเป็นเรื่องราวของนะคะการเอาใจใจใส่ในส่วนที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จเมื่อประทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะนะคะทำให้คุณเนี่ยได้พบกับความสำเร็จแม้ว่าจะเป็นความสำเร็จใหญ่น้อยขนาดไหนเมื่อคุณรู้คุณค่าคุณก็กำลังสะสมความสำเร็จอยู่ทุกวี่ทุกวันนะแล้วก็การกระตือร้นมันมาจากความศรัทธาและความปรารถนาอันแรงกล้าอันนี้คือเป็นจุดที่มันสร้างแรงจูงใจให้เราคิด รู้สึกและลงมือทำและพูดนะคะให้สอดคล้องกับนะคะความปรารถนาและความศรัทธาที่ต้องการให้มันเกิดขึ้นนะคะนี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะดังนั้นทุกอย่างในการแสดงออกการ action มันก็มาจากการสอดคล้องกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่เรากำลังทำบางสิ่งเพื่อให้เกิดผลอย่างที่เราต้องการในอนาคตเพราะเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะมันจะต้องเริ่มจากจุดแรกเสมอเมื่อมีจุดแรกมันจะก้าวนะคะในจุดต่อไปนี่เขาเรียกว่าการกระตือรือร้นที่ให้มันเติบโตนะคะในทุกๆก้าวการที่กระทำอะไรก็ตามสม่ำเสมอนะคะมันก็กลายเป็นวินัยวินัยและนิสัยใหม่ของชีวิตมันก็จะมาสอดคล้องกับคำว่ากระตือรือร้นนะคะกระตือรือร้นมันจะ active นะคะมันจะลุกขึ้นมาปฏิบัติอย่างนะคะมีความสุขนะคะมันจะสอดคล้องกันเพราะความกระตือรือร้นเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องว่ากระตือรือร้นเพราะอยากทำกระตือรือร้นเพราะมีความสุขที่ได้ลงมือทำนะคะอันนี้คือฝากไว้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามความกระตือรือร้นก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อค่ะที่จะทำให้สิ่งที่คุณนะคะจะสมหวังและปรารถนาเนี่ยเข้ามาในชีวิตเออหลายๆคนสร้างนะคะในเรื่องราวเอ่อเรื่องราวการที่สร้างนะคะความฝันให้เป็นจริงจากสิ่งนี้ใครที่เป็นมีความฝันที่จะเป็นนักร้องนักเต้นอย่างน้องลิซ่าแบล็คพิงค์เขาก็ประสบประสบความสำเร็จจากการกระตือรือร้นทุกช่องทางเพื่อให้ความฝันของตัวเองประสบความสำเร็จนะแล้วบรรดานางงามทั้งหมดเนี่ยเขาก็ก็กระตือรือร้นในการไปซ้อมนะคะท่าเดินยืนนั่งนอนนะคะแต่งหน้าแต่งผมแต่งตัวแล้วก็นะคะโพสท่าอะไรต่างๆอย่างมีความสุขบนเวทีนางงามอันนี้ก็เป็นเรื่องความกระตือรือร้นในแต่ละนะคะวัตถุประสงค์และเป้าหมายของแต่ละคนเนาะดังนั้นวันนี้มันทอยที่ฝากไว้นะคะให้ทุกคนได้รับข้อมูลดีๆกับท่าน Napoleon Hill สู้ผู้ที่ยังมีพลังมหาศาลที่จะส่งนะคะมอบในความสำเร็จให้กับคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าและรุ่นเราที่ได้รับก็จะประสบความสำเร็จจากนะคะแนวความคิดและการสอนของท่าน Napoleon Hill เช่นเดียวกันลากันไปก่อนนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ